9 ล้านดวงตานะครับ ไปแล้วบ่ไปแล้วบ่ บ่ได้ไล่ดนเนาะเวลานี่เนาะเขาบ่ได้ไล่ดนในแอดเวลานี่เนาะ ส่วนมากเขาสิไล่ เวลานี่ค่อยไล่ตอนไหนเนาะเวลานี่ค่อยไล่ตอนค่อยเก็บชั่วโมงแม่นบ่ ขึ้นตั้งแต่บ่ายโมงฮอดบ่าย3 โมงลางเทื่อ ลางเทื่อก็ขึ้นจนฮอด4บ่าย4 โมงแลง ขอบคุณ9 ล้านดวงตาเด้อที่อยู่ด้วยกันเด้อลงมาทักทายกันเด้อ มาคุยกันมาคุยกัน มีแต่ผมกับยายสองคนอยู่นี่เนี่ย อู้ยฮ้อนยานฝนตกอยู่อัด เพราะว่าเขาลงไล่เขาจะขึ้นไปให้อยู่240 ชั่วโมงบ่ บ่ชั่วโมงบ่240เนี่ย พอดีพอดีเลยแม่นบ่ อีก10 ชั่วโมงก็250มัน เกินครึ่งตัวแอดเนี่ย เกินครึ่ง ครึ่งหนึ่งก็2,000อีกอาทิตย์หนึ่งก็สิบ่ได้3,000บ่ อาทิตย์หน้าก็ได้3,000ห้วยสิ้นเดือนนี่มันได้3,000อยู่บ่แอดเฮา สิ้นเดือนนี่สิได้อยู่ดอก3,000ซั่นคันเป็นแบบนี้3,000 4,000ไว้ๆแน่จบเร็วๆเร็วแน่ พอได้เอาบ้านอื่นขึ้น ก็สิบ่ได้เมื่อยปานใด ขอบคุณเด้อสาวผู้ไทยเด้อยังอยู่นำกัน สิฝันหวานหลายห้วยบ่ฝันหวานแล้ว เอามือละ100กว่าจะคิดเบิ่งมือละ100กว่า <coughs> ห้ามือ500สี่มือก็ต่อ500เอาคิดเอาสี่มือต่อ500ซับไป ขอบคุณ10 ล้านดวงตานะครับ ที่อยู่ด้านบนนะครับ ลงมาเด้อลงมาเด้อไม่แง่เด้อ ไม่แง่ก้นเด้อลงมาแม่ โอ้ เป็นเหนียวเหนียวจังไดบุ เดินทางมาได้30 นาทีแล้วเด้อ